รถไถจอดอยู่ในหมู่บ้านนะ เออ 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 เยียบเยียบ เออ โอ้ โอ้ ไปทางนู้น เออ เออ ไอ้ <laughs> นี่ ดูดูตัวแกน้อยเออเออ เออ นี่เออ โอ้ยังมันครับเอออยู่ ว่าแล้ว เออ โอ้ แรงมากแรง ไอ้ ร้อยแปดสิบแรงมากครับ โอ้โห อ่ะ มาดูที่เทใหม่ครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะโอ้ยตุดระเบิด เดี๋ยวมาดูเอาขึ้นยังไง เสียบเปยครับเสียบเปย ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้ ว้าวเอาท้ายขึ้นมันกว่า <laughs> ถอยใหม่ครับ รถไถจอดอยู่ในหมู่บ้านนะ เออ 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 นี่ ย้ายหน้างานเทใหม่นะ ผมสะครับ โอ้ถอยลงเลยนะนี่ ถอยลงเทอัดเลย ไปเลยไปเลย เสี่ยงอยู่นะรถไถยังไม่ได้มาครับ อ้าวอ้าว เรียบร้อยนะ เดี๋ยวไปดูช็อตเด็ดน้องเน็กนะ เออ เออ เยี่ยมเยี่ยม เออ โอ้ ช็อตเด็ดกำลังมาครับ นี่มาดูทางขึ้นนี่ เดี๋ยวมีช็อตเด็ดเดี๋ยวมีช็อตเด็ด โอ้ ไปทางนู้น เออ เออ นี่ เดี๋ยวดูผู้จัดการ ร้อยเก้าห้าครับ นี่โอ้ เออ <laughs> นี่ ดูดูตัวแกน้อยเออเออ เออ นี่เออ โอ้ยังมันครับเออยู ว่าแล้ว เออ โอ้ แรงมากแรงแรง หก เอช แอล ครับ ไม่ โอ้ยังมันยังมัน ลงเทได้ทีละคันนะเดี๋ยวดูทางขึ้นก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวไปดูทางเทนะ อ่ะ มาดูเจไฟนะแปดซีครับ อู้ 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 อู้แรงนะ นี่ครับสบายสบายนะ เอาดูป่าทิ้งครับยางก้าวนะ ไอ้ ร้อยแปดสิบแรงมากครับ โอ้ยังแรงเลยนะ เอ เดี๋ยวไปดูต้องถอยลงเท ป๋าเจ๊ครับ นี่ เรียบร้อยครับ <laughs> อ่ะ เที่ยวที่สองคิวแรกครับมาแล้วนะ เป็นเสียพงครับ จะร็อกนะ ร้อยเก้าห้าครับ นี่ เอฟ วี แซด ครับร้อยเก้าห้า อ๋อมาเดิมทางขึ้นครับ เนิบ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 สไตล์เสียพงนะ เออ <laughs> เอ้ เรียบร้อยครับ ทางขึ้นเนินๆนะ เดี๋ยวไปดูหน้างาน ไปดูตรงที่เทนะถอย ย้อนตูดลงนะ เป็นสระเก่าครับ นี่ สระเก่าสระเก่า ตรงที่เทวันนั้นฝนกระหน่ำนะครับลงเททุ่งนาเลยไม่ได้ถ่ายหน้างานเทให้ดูเลย โดนฝนกระหน่ำลงยังไม่ได้นะ ที่นั่งรังเสือเก็บคันสะนะ ที่ถ่ายดูวันก่อนครับ นี่ เอียงนะ โอ้ยยกเลยเนาะ โอ้โหดจริงยกเลยครับ โอ้ยเอียงแหละพง เสี่ยวพง เรียบร้อยครับ นี่ เจ้าอินทรีแดงครับที่รอกนะ มาแล้ว เจ้า ไอ้น้องแน็กครับ น้องแน็กตีนระเบิดนะ เดี๋ยวไปดูน้องแน็ก ดูลีลาดูลีลา โอ้ สับกระจายมาเลยเนาะ เออ <laughs> ตามมาด้วยปลาเจ๊กเรานะ โอ้ ไปแล้วครับ เอช โอ เจ็ด ซี ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้านะ ตัวนี้ก็เป็น F เอฟ สิบแปด ตาหวานแล้วครับ เดี๋ยวมาดูลีลาลุงเจ๊กเรา เจ้าเขียวมะนาวครับ โอ้ โอ้ เจ โอ แปด ซี ครับ สองร้อยสิบแรงม้านะ ปั๊มสายครับ เอ โอ้ฝุ่นฝุ่น เดี๋ยวให้น้องเปิ้ลเปิดทางขึ้นนะ เอาให้นุ่มๆ หล่อเหมือนกันนะ สายคลาสสิกครับ โอ้ นี่ รอเลย นี่ <laughs> เออ ป๋าเจ๊กเทนิ่มๆล่ะ เนิบๆครับ โอ้คาดกระโดดเลยนะคาดนะ ตั้งคาดแต่ต่ำๆเลยนะ เรียบร้อยดีครับ อ่ะ ดูก่อน มา จัดการ เขาบอก ปรับให้สวยเลยเนอะ
จะเป็นไม่สามสิบ
ไม่รู้แต่แต่ที่ที่ที่เอาแมคโครทำกันก่อนอ่ะให้ปรับให้สวยให้เขาเลย อืมทางนี้เลยทางนี้เลย อ่า อ้าวลื่น ถอยลงไปไหม <laughs> เปลี่ยนกลาง เฮ้อ